สวัสดีทุกท่านครับ ผมทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล วันนี้วันอังคารที่ 12 ธันวาคม 66 นะครับ ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้ว พอดีใกล้สิ้นปีงานคดีก็ตอนนี้ใกล้จะหมด วันนี้ก็พอมีเวลาครับ พอมีเวลาหลังจากที่ หยุดทำ YouTube มาหลายเดือนนะครับ เพราะว่างานเยอะ ก็เลยอยากจะเอาเรื่องของคุณสมลักษณ์ นักมวยเหรียญทองคนแรกของประเทศไทยนะครับ ที่เคยมีผลงานสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ แต่ตอนนี้ก็เกิดพลาดไป แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์โดยนักกฎหมาย หรือประชาชนเนี่ยก็แบ่ง ออกเป็นกลุ่มๆนะครับ แต่ละคนก็ มองข้อเท็จจริงต่างกัน ดังนั้นเนี่ยทนายเนี่ยจะมาพูดถึง คดีนี้นะครับ โดย อาจจะมีข้อมูลยังไม่เยอะนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านั้นไม่ได้มีเวลาติดตามเลย แต่เข้าใจตัวเองเข้าใจเลยนะครับว่าเรื่องเนี้ย จากประสบการณ์ในการทำคดีเกี่ยวกับเพศมานี่ก็ พอได้นะ พอที่จะสรุปเลยนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณสมลักษณ์เนี่ย มันเข้าข่ายนะครับ เข้าข่ายมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา ซึ่งประเทศไทยเนี่ยมันง่ายในการที่จะ ไปแจ้งความร้องทุกข์แล้วก็ดำเนินคดี ถ้าเข้าข่ายนะครับเพราะถ้าผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยเข้าข่ายอย่างคุณสมลักษณ์เนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าเข้าข่าย เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งแรกเนี่ยต้องดูก่อนนะครับว่าการ ที่ เด็กคนนี้ อายุยังไม่ถึง 18 บริบูรณ์นะครับ ถ้า 18 บริบูรณ์ขึ้นไป แม้วันเดียวเนี่ย มันก็จะขึ้นกับอีกกฎหมายข้อหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าอายุระหว่าง 15 จนถึง 18 เนี่ย ถ้าเรา นะครับไปพรากเสียจากบิดามารดา นะโดยที่ไม่มีเหตุอันควรแล้วเนี่ย หรือเพื่ออนาจารหรือเพื่ออะไรก็แล้วแต่และพ่อแม่เขาเอาเรื่องหรือผู้ปกครองเอาเรื่องเนี่ย มันเป็นความผิด นะครับ เป็นความผิดที่ ยอมความไม่ได้ ยอมความไม่ได้ แล้วก็โทษก็ เท่าที่จำได้ 2 ปีถึง 10 ปี 2 ถึง 10 เนี่ยนะครับ และอันที่ 2 คือ อันแรกก็คือไปพรากมาจากบิดามารดานะครับ อันที่ 2 คือพา เด็กอายุ 15 ถึง 18 เนี่ย ไป นะครับ ไปเพื่อกระทำอนาจาร นะครับ แม้ว่าเด็กคนนั้นเนี่ย จะยินยอมก็ตาม แต่ว่าก็ยังเป็นเยาวชนเพราะว่าอายุยังไม่เกิน18ก็ยังมีความผิดอีก ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินอีก5ปี นะครับนี่เรื่องเดียวกันเลยนะครับพรากผู้เยาว์ ไปจาก บิดามารดานั่นก็โทษอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ พาผู้เยาว์ไปเพื่ออนาจารนะครับ แม้ว่าผู้เยาว์นั้นน่ะจะเต็มใจเด็กคนเนี้ยหมายถึงว่าเด็กคนแต่เต็มใจก็ยังมีความผิดอีก นะครับแต่ว่าในเคสที่2ถ้าเด็กเต็มใจแล้วก็พาไปเพื่ออนาจารเนี่ย อันนี้มันดีอย่างนะครับยอมความได้ นะครับพาไปเพื่ออนาจารนี่ยอมความได้แต่ถ้าไปพรากไปจากบิดาบรรดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลนี่ยอมความไม่ได้นะครับอันนั้น แล้วการ พา เด็กไปเพื่ออนาจารเนี่ยมันก็จะมีอีกลักษณะหนึ่งก็คือคำว่าเด็กเนี่ย ถ้าอายุเกินกว่า15แต่ไม่เกิน18ปีนี่ไปจากบิดามารดาผู้ปกครองเนี่ยเด็กถ้าไม่เต็มใจไปด้วยเนี่ย ก็โทษก็หนักอีก 2-8 ปี นะครับแต่ถ้าว่า เต็มใจไปด้วย แต่ก็พาไปเพื่อไปหากำไรหรือไปเพื่ออนาจารอีก ก็ยังมีความผิดอีก เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดกับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีนี่นะครับ ถ้าใครไปยุ่ง นะครับเป็นอันตรายมากแล้วไอ้คำว่าเด็กหรือเยาวชนเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่า ผู้ชายต้องไปพาผู้หญิงนะเด็กผู้หญิงนะ เด็กผู้ชายก็ยังโดนได้นะครับ เด็กผู้ชายอายุไม่เกิน18ปีแล้วก็ถูกพากไปถูกพาไป เพื่อกระทำอนาจารไปเพื่ออะไรก็แล้วแต่ในทางที่ผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรมเนี่ยก็ยังเป็นความผิดเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าพรากผู้เยาว์หรือพาผู้เยาว์ไปเพื่ออนาจาร มันคุ้มทั้งเด็ก คุ้มครองกฎหมายคุ้มครองทั้งเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง นี่คือมาตรฐานของกฎหมายนะครับไม่ใช่ว่าคุ้มครองแต่ผู้หญิงไม่คุ้มครองเด็กผู้ชายไม่ใช่นะครับเด็กผู้ชายก็ถูกกระทำอนาจารได้เช่นถูก คนผิดเพศพาไป ทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับความใคร่ หรือเพศตรงข้ามเลยก็ได้นะครับเพศตรงข้ามก็เด็กชายนี่พาไปเพื่ออะไรก็แล้วแต่ในทางที่ เกี่ยวกับข้องในเรื่องของเพศเนี่ยก็ถือว่ามีความผิด แต่เคสของคุณสมลักษณ์เนี่ยต้องมาดูก่อนนะครับว่า คุณสมลักษณ์เนี่ยพรากเด็กคนนี้ไปจากบิดามารดาผู้ปกครองไหม แต่ดูจากข้อเท็จจริงนะอันนี้ถ้าเท่าที่ทนายฟังมานะครับว่าคุณสมลักษณ์อยู่ที่โรงแรมแล้วก็มีคนพาไป นะครับ ซึ่งอันเนี้ยคุณสมลักษณ์เขาไม่ได้ไปพากมาจากบิดามารดานะครับไม่ได้ไปพาก คนที่พามาเนี่ยอาจจะคนนั้นเป็นคนพาก นะครับเพราะฉะนั้นในประเด็นเนี้ยคุณสมลักษณ์ก็อาจจะสบายตัวไปข้อหาหนึ่งนะพรากผู้เยาว์นะครับเพราะตัวเองรู้สึกว่าไปนอนรออยู่ที่โรงแรมแล้วก็เด็กผู้หญิงเนี่ยไม่รู้ว่าใครพามานะครับ ด้านที่สองพาไปเพื่ออนาจาร คุณสมลักษณ์ก็ไม่ได้พานะครับไม่ได้พาเด็กผู้หญิงคนนี้จากสถานเริงรมย์หรืออะไรมา ที่โรงแรมเพราะฉะนั้น ไอ้พรากผู้เยาว์กับไอ้พาไปเพื่ออนาจารเนี่ยคิดว่าสองข้อหานี้เล่นงานคุณสมลักษณ์ยาก ยากนะครับ แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริง ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปหรือเปล่าทนายไม่ทราบได้แต่ณเวลาเนี้ยทนายมองจากสื่อนะครับว่าคุณสมลักษณ์ ไปนอนที่โรงแรมแล้ว มีการพาเด็กหญิงมาที่โรงแรมนี้ นะครับ แต่ว่าอย่างที่ทนายยืนยันนะครับถ้าพาคุณสมลักษณ์ไปพามาเพื่ออนาจารอย่างเงี้ย นะครับอันนี้ก็ยอมความได้นะครับยอมความได้แต่ว่ามันก็ยังมีเงื่อนไขอีกเยอะ นะครับ เพราะว่าถ้าพามาเพื่ออนาจารแล้วไม่ได้ไปทำร้ายร่างกายไม่ได้ไปข่มขู่ใช้อาวุธปืนอะไรเงี้ยมันก็ยังยอมความได้แต่นี้มันเป็นรายละเอียดปลีกย่อย แต่นี้ข้อต่อสู้อันนี้มันต้องอยู่ในข้อเท็จจริงในสำนวนการสอบสวน แต่ที่สิ่งหนึ่งที่อันตรายคือได้ว่า เด็กคนนี้อายุยังไม่เกิน18นะครับไม่เกิน18เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพาไปเพื่ออนาจารแล้วเนี่ย เด็ก จะเต็มใจหรือไม่เต็มใจเนี่ย ก็มีความผิด แต่ว่าก็ต้องใช้กำลังประทุษร้ายนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าสมัครใจ ไปมีอะไรกันไปกอดจูบลูบไล้อะไรเงี้ยอันนั้นก็ถือว่าสมัครใจ นะครับแต่ว่าการพาไปเพื่อไม่แบบ ไม่เต็มใจไปด้วย นะครับแล้วก็ ไปใช้ กำลัง ทำอนาจารเด็กอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ถือว่ามีความผิด นะครับแต่ถ้าว่า พาไปเด็ก เต็มใจเอาเด็กเต็มใจดีกว่านะครับ แล้วก็ตั้งใจจะพาเด็กไปอนาจารเนี่ย ก็ยังมีความผิดนะครับก็ยังมีความผิด แต่ก็ยังมีความผิด เพราะฉะนั้นเนี่ย การพาใครไปนะครับเด็กที่อายุต่ำกว่า18 ปีเนี่ยไปเพื่ออนาจาร แม้ว่าจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจเด็กนั้นก็มีความผิด นะครับซึ่งอันนี้ ไม่รู้ทนายพูดสับไปหรือเปล่าสับสนไปนิดหนึ่งหรือเปล่าแต่ว่า สรุปสุดท้ายก็แล้วกันคำพูดตรงนี้ก็คือว่าพาเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีเนี่ยนะครับ ไปเสียจากบิดามารดาหรือผู้ปกครอง เด็กนั้นจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจไปแต่ว่าพาไปเพื่ออนาจารหรือเพื่อหากำไร นะครับ ก็คือลักษณะของไป กระทำแบบล่วงละเมิดร่างกายของเด็กนะ อันนั้นก็ถือว่าเป็นความผิด แต่คุณสมลักษณ์ในเคสเนี้ยรวมๆแล้วเนี่ยมีข้อต่อสู้เยอะ มีข้อต่อสู้เยอะนะครับ ว่าหนึ่งคืนนั้นเนี่ย ได้ล่วงละเมิดทางเพศไหมแต่ถ้าล่วงละเมิดหรือไม่ล่วงละเมิดนี่พิสูจน์ไม่ยากครับตรวจ DNA ก็ทีเดียวก็รู้ นะครับเขาเรียกว่าสารพันธุกรรมสารพันธุกรรมDNA คือภาษาไทยก็เรียกสารพันธุกรรมนะครับ แต่ถ้าว่า แค่ไปแล้วก็ เต็มใจ ถุงเนื้อต้องตัวกัน แล้วก็รู้ว่าอายุเกิน ไม่เกิน18ปีแล้วก็หยุดอย่างนี้ก็คิดว่าคงไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไร คงไม่ได้หนักสาหัสอะไรสำหรับคุณสมลักษณ์แต่ปัญหาคือว่า ภาพพจน์ของคุณสมลักษณ์เนี่ยซึ่ง เป็นคนที่มีชื่อเสียง นะครับแล้วก็อาจจะ เป็นข่าวที่ขายได้ แต่จริงๆความผิดเกี่ยวกับเพศลักษณะนี้ในเมืองไทยเนี่ยมันเยอะนะครับวันหนึ่งเนี่ย ทนายว่ามีเป็นพันรายแต่ว่ามันไม่ ออกมาสู่สังคมหรือมันไม่ได้เป็นคดีของคนดัง มันก็เลยไม่มีอะไรขึ้นมา แต่ยังไงก็ตามนะครับทนายคิดว่าเรื่องเนี้ยสุดท้ายแล้ว คุณสมรักคงจะผ่านพ้นปัญหานี้ ไปได้แน่นอนเพราะว่าดูจากข้อเท็จจริงนะครับดูจากข้อเท็จจริงเนี่ย เราก็ดูอยู่รู้อยู่นะว่ามีการไปเที่ยวในสถานบันเทิงกันเลิกกันตอนตีสองตีสาม นะครับแล้วก็ ซ้อนมอเตอร์ไซค์กันไป นะครับซึ่งมันดูแล้วมัน ใครจะว่ายังไง ว่าคุณสมรักยังไงนะครับในเชิงร้ายแต่ถ้ามาพูดกันจริงๆนะครับไอ้เรื่องคนมีอายุเนี่ยไปชอบสาววัยรุ่นตามเธคตามบาร์มันมีมากนะครับ ที่ภูเก็ตนี่เยอะนะครับเพียงแต่ว่า ทุกคนเนี่ยอายุเกิน20แล้วคนที่มาทำงานนะครับแล้วก็เขาก็เต็มใจไปเพราะว่าเขามีรายได้ เขามีรายได้นะครับแล้วเขาก็ กึ่งเป็นอาชีพแต่ไอการที่จะ มาแบล็กเมย์กันแล้วเพื่อเห็นว่าคุณเป็นคนมีเงินเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย ที่แหล่งท่องเที่ยวเขาจะไม่มี มันจะเกิดเฉพาะบางจุดของในประเทศไทยเท่าที่ทนายทำคดีมานะครับ แล้วก็รู้เลยนะครับว่าบางเรื่องนี่เกิดขึ้นเพราะว่า มีมือที่สามเข้ามามี เงินทองเข้ามามีความต้องการบางอย่างเข้ามานะครับแล้วก็คิดว่าการให้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็จะได้ผลประโยชน์เยอะๆ แต่ว่ามันไม่ใช่นะครับการเป็นเรื่องเป็นราวแล้วบางคดีมันยอมความไม่ได้โดยเฉพาะความผิดเกี่ยวกับเพศเนี่ย ซึ่งมันกลายเป็น เลยเถิดไปนะครับเลยเถิดไปตัวเองก็เสียชื่อแล้วก็ไม่ได้เงินด้วย แต่ถ้าปกติคดีที่จะได้เงินเนี่ยเขาก็จะรีบๆมาเคลียร์กันระหว่าง ผู้เสียหายกับ ผู้ถูกกล่าวหากันแล้วกันนะที่โรงพักแล้วก็ทำให้มันจบไปแต่เรื่องไหนที่มันดังออกมาแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ต้องทำตามกฎหมายทุกประการเป๊ะๆเลยนะครับตอนนี้ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเรามาดูกันกันแล้วกันนะครับว่า ตำรวจจะสรุปข้อเท็จจริงออกมาอย่างไร ทนายเชื่อนะครับว่า สุดท้ายแล้ว คดีดังแบบนี้เนี่ยนะครับตำรวจก็ไม่กล้าช่วยคุณสมลักษณ์แน่ถ้ากระทำความผิดนะครับ แล้วก็ไม่มีเหตุที่จะต้องไปปรักปรำคุณสมลักษณ์ด้วย เพียงแต่ว่าจะหาความจริงกันอย่างไร หาความจริงกันอย่างไรว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วมันเป็นอย่างไร มันเป็นการสมยอมหรือว่ามันเป็นการแบล็กเมล์ หรือ เหตุอื่นเหตุใดเราก็มาติดตามกันกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวทนายจะถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้ทนายก็จะมาเฉลยให้มากกว่านี้นะครับแต่ท้ายนี้ก็ขอให้ คุณสมลักษณ์ผ่านพ้นปัญหานี้ ไปได้ด้วยดีนะครับขอบคุณมากครับจากทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลภูเก็ตนะครับตอนนี้อยู่ที่ภูเก็ตครับสวัสดีครับสวัสดีครับ